ครับสวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายครับ 16 นาฬิกา 4 โมงเย็นครับแต่ว่าโอ้โหแดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทแล้วก็มิตรสหายน้องๆหนูๆวัยรุ่นครับผู้ในมีใจรักในกลิ่นไอแห่งธรรมชาติท้องทุ่งนาแล้วก็วิถีชีวิตการหาอยู่หากินหาวัตถุดิบไปทำอาหารครับผม วันนี้ก็ ชวนเพื่อนๆมาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผมกับอุปกรณ์ของเราครับลอบดักกบครับลอบซิ่งครับผมของหนุ่มทุ่งกุลาครับ ก็กลับมาหมายเดิมครับรอบที่แล้วก็ดักไว้ตรงนี้แหละ ได้ไปสัก3 หรือ 4 ตัวไม่ได้ตัวแบบเอฟใหญ่ๆเป้งๆนั่นเลยครับผมวันนี้ก็ติดใจก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งครับผม โอ้ <coughs> เพิ่งจะเดินทางมากับจังหวัดพิจิตรครับผมกลับมาถึงบ้านก็ พอดีว่าเตรียมปลาหมอไว้แล้วครับก็เลยเตรียมอุปกรณ์ออกมาครับดิ่งออกมาอย่างไวอย่างรวดเร็วเลยครับผม นั่งพักแดดร่มสักหน่อยก่อนค่อยจะออกไปเดินดักครับตัวนี้แดดยังแรงมากครับ อากาศอบอ้าวอย่างนี้ก็ คาดเดาว่าอีกไม่กี่วันครับฝนก็น่าจะลงเป็นหาใหญ่ลงมาอีกแล้วครับผมนี่ครับดูจากสภาพอากาศแล้ว ฟ้าโล่งๆอย่างนี้ครับฟ้าโล่งๆอบอ้าวแบบนี้ครับไม่เหลือแน่นอนครับ เหยื่อของเรานะครับผมท่านผู้ชมครับนี่ครับ ได้ปลาหมอเป็นมาโอ้ยสมใจอยากเลยครับวันนี้นี่ครับ อยากได้ปลาหมอมานานแล้ว ไปหาปลาหมอมาได้ยัก60 ตัวได้ครับแต่มันตายไปซะเกือบหมดเลยครับเหลืออยู่ 20 กว่าตัวครับนี่ปลาหมอเป็นของเราครับนี่ แปรดแปรดแปรดอยู่นี่ครับเนี่ย ที่ตายก็มีที่เป็นก็มีครับเนี่ย ส่วน เหยื่อกินของเราก็จะเป็นเหยื่อปลาตายครับ เศษปลาตายปลาเหลือปลาสับปลาอะไรแค่ไส้ปลาหัวปลาพุงปลาอะไรพวกนี้ครับ ที่เหลือจากเราทำกินแล้วก็มันจะเหลือพวกนี้ครับเราก็จะเอามาแบบนี้ครับ เป็นอันนี้เป็นเหยื่อกินนะครับผมเพื่อนๆนะ เหตุผลที่เรา ต้องใช้ปลาหมอเป็นในฤดูนี้ก็เพราะว่า จริงๆแล้วถ้าเป็นฤดูดักกบจริงๆนะครับเพื่อนๆนะ ฤดูข้าวเหลืองครับปลายฝนต้นหนาวฤดูน้ำที่มันแห้งไปแล้วครับเราก็ใช้แค่ พวกปลาสับปลาเน่าปลาคาวอะไรนี้ก็ได้ครับเป็นเหยื่อกินอย่างเดียวก็ได้เพื่อนนะ แต่หน้านี้จะเป็นน้ำหลากนิดนึงครับน้ำหลากน้ำมันเต็มทุ่งไปหมดครับ ซึ่งกบก็จะกระจายอยู่ไปทั่วทุ่งไปหมดแล้ว ซึ่งถ้าเราใช้เหยื่อกินอย่างเดียวก็อาจจะได้กบน้อยครับกบอาจจะเข้ามาน้อย ได้แต่กบที่อยู่บริเวณใกล้เคียงแบบที่เราวางรอบครับมันได้กินในระยะใกล้ๆมันก็จะเข้ารอบของเราครับ แต่ถ้าเรามีเหยื่อ เสียงครับมีแหล่งกำเนิดเสียงแบบปลาหมอเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะเรียกกบเข้ามาจากทุกสารทิศนะครับผมไม่ว่าจะกบจะอยู่กลางไร่กลางนากลางทุ่ง ดึกๆมากลางค่ำกลางคืนกลางทุ่งกลางท่ามันเงียบสงบนะครับผมมันก็จะปลาหมอมันก็จะดิ้นก็จะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงดึงดูดให้กบเข้ามาได้นะครับผมนี่ กราบสวัสดียามเช้าครับผม8 โมงแล้วครับตอนนี้ออกมาสายนิดนึงครับ <laughs> เก็บรอบดักกบของเราครับผมท่านผู้ชมครับ11หลังด้วยกันครับยาวไปนี่ยาวไปเนี่ยไปนู้น ไปถึงสระนู้น แต่แถวนี้จะเป็นซ้ำหมายเก่าครับอาจจะไม่ ได้ผลเท่าที่ควรเท่าไหร่ครับผมแต่ น่าจะได้กินกบอยู่ทางนู้นครับ ข้างหลังไปทางนู้นนะครับผม แล้วก็ซ้ำหมายเก่าอยู่ตรงนี้ครับ 2-3 อันครับโอเคครับ รีบเก็บกันเลยครับเช้านี้ครั้งแรกของเรา 3-4หลังสุดท้ายนี่ โอ้โห หลังแรกก็เอาเลยครับผมนี่ หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวนี่ ปลาเป็นไม่มีครับนึกว่าจะไม่ได้กินซะแล้วกบ <laughs> โอ้ย โอ้ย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  โอ้ย หนึ่งตัวครับหนึ่งตัว ปลาเป็นหมดครับแถวนี้เหลือแต่ปลาตายครับ หนึ่งตัวแล้วหนึ่งตัวแล้ว อันที่สองอยู่นี่ครับ ติดกันเลยโอ้ยน้ำใสๆเถอะเนาะ อ้าวกบน้อยอีกหนึ่งตัวครับนี่ กบน้อยหนึ่งตัว ปลาเป็นไม่มีครับมีแต่ปลานั่น ปลาหมอเป็นเอามาเมื่อวานครับตั้งหลายตัวครับตายหมดเลยไม่รู้เป็นอะไรครับ มาจากบ้านก็เป็นดีอยู่ มาถึงนี่ตายหมดเลย โอ้ เย่ นี่ครับสองหลังสองตัวแล้วนี่ <laughs> หลังที่สามครับ โอ้โหกบน้อยอีกแล้ว นี่ครับ พอได้ปนครับพอได้ปนพอได้ปน กบน้อยหนึ่งตัวกบน้อยหนึ่งตัว นี่ <laughs> เอ๊ตัวใหญ่ไปไหนหมด รอบที่แล้วได้หมดแล้วมั้งได้ตัวใหญ่ไป 3-4 ตัวเองแถวนี้ครับ เอฟใหญ่ครับ นี่ สามหลังครับยังไม่พลาดเลยครับ <laughs> อาจจะรุ่นๆไปหน่อยครับ <laughs> ไซส์ปนแต่ว่าก็ได้ผล ไม่พลาดครับสามหลังแรก หลังที่สี่รอยอะไรนะ รอยปูว่าแล้ว ดูนะ กบไม่มีครับหลังนี้ ปูจะเข้ารอบ ว่าอยู่รอยแปลกๆหลังนี้ฟาวครับ ไปครับเดินทางกันต่อ อันนี้ปุ๊บ โอ้โหสองตัวครับ วัยรุ่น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  นี่นี่นี่ วัยรุ่นสองตัววัยรุ่นสองตัว ใส่ปลาเป็นครับปลาเป็นไปไหนแล้ว2 4 5พลาดหลังเดียวครับ ไม้เก่าครับผม ที่ได้กบใหญ่ไปนะครับ โอ้โหหมดแล้วครับ หมดแล้วหมดแล้ว ว่างเปล่า <laughs> อุตส่าห์ใส่ปลาหมอเป็นครับ ฟาวครับหลังนี้สองหลังแล้วฟาว หลังต่อมาครับ รอบที่แล้วก็ไม่เข้าครับเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเสียงเขานี่เอง ปูหน้าครับนี่ครับปูเข้าซะแล้ว นี่ก็เสียงกบ ใส่ปลาหมอเป็นครับปลาหมอเป็นไปไหนแล้วไม่เห็นมีเลย ตายโคโลซะมั้ง รอบแรกไม่เข้ารอบนี้ก็ไม่เข้าครับ หน้ากบรวมๆน่าจะพอมีตัวอยู่ครับแถวนี้ เพราะว่าดักสองรอบก็ยังมีตัวเข้าอยู่ครับ แต่น้ำยังหลากทุ่งขึ้นไปนู่นครับ น้ำยังไม่รวมกบก็ยังไม่มา เจ้าของนายืนชะเง้อชะแงอยู่นู่นแหละครับ โอ้เงียบกริบเลย ไม่มีตัวครับตรงไหนเคยได้เงียบกริบเลยครับ โอ้ ใส่ปลาเป็นนะตายหมดครับปลาเป็น ใส่แดดจะร้อนจัด เมื่อวานโคตรจะร้อนเลยครับเมื่อวาน เอาปลาใส่ถังมานะ20 กว่าตัวครับ ตักไม่ทันเสร็จเลยปลาตายแทบหมดเลยครับปลาเป็น <laughs> ร้อนจัด โอเคปลาต่อเนื่องเลยครับตอนนี้ครับผม โอ้ มองไปเงียบกริบเลยเฮ้ย อะไรอะ โอ้ ปลาวิ่งครับท่านผู้ชม แต่กบเราทำไมเงียบจัง โอ้โหเงียบกริบเลย ปลาเป็นก็ตายครับ ตายยังครับปลาเป็น แต่ไม่มีกบมาครับ โอ้ยอันนี้ครับว่า อย่างสวยเลยครับอันนี้ครับ ฟาวอีกแล้ว ฟาวต่อเนื่องฟาวต่อเนื่อง สองอันสุดท้ายครับผม อันนึงอยู่นู่นครับ อันนึงอยู่นู่นริมสระนู่นครับ ถ้าแถวนี้ไม่มีกบก็โอ้โห เลิกคุยกันเลยครับ โอ้โหตายแล้วท่านผู้ชมครับ ดู ใส่ทั้งปลาเป็นใส่ทั้ง แต่ปลาน่าจะตายก่อนครับดูครับนี่ปลาเป็นอยู่นี่ครับ มันร้อน มันร้อนจัดครับเมื่อวานเนาะปลาเป็นยังอยู่ หมดแรงจะดิ้นแล้วนะไปแล้ว ร้อนจัดครับเมื่อวานนี้ นู่ ตากแท้ ฟาวลวดมาหลายหลังแล้วครับแถวนี้ นี่เหมือนต้นทางครับ ต้นทางติดดีครับแต่เป็นกบน้อย กบใหญ่ได้ไป4 ตัวแล้ว ดูสิ โอ้โหเอาอีกแล้วกบน้อย ดู อ้าโถ <laughs> อุ้ย เนาะ ได้กบน้อยก็กินมันกบน้อยนี่แหละครับผมนี่ สองหลังได้ตัวเดียวครับตัวน้อยๆนี่ครับนี่ เลิกนมหรือยังนี่กบนี่ โอ้ สงสัยยังไม่เลิกนมครับ ไป รวบรวมของก่อนครับผมเดี๋ยวไปเทกบ เอาไปทำอาหารกันดีกว่า โอเคครับผมท่านผู้ชมครับ รอบของเราก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้เข้าทั้งหมด5หลังด้วยกันครับ เข้า5หลังแต่ไม่แต่ไซส์ <laughs> อนุบาลทั้งนั้นเลย นี่ครับ โอ้นี่ เข้าหลายหลังอยู่ครับหลังละตัวหลังละ2ตัวก็มีแต่มันมีแต่กบรุ่นครับไม่มีกบเฒ่าเลยวันนี้ครับผมเช้านี้ <laughs> เอาลองดูครับ เทดูดิ มาดูวิธีการเทรอบครับผม เทกบออกจากรอบ แบบนี้ครับ ตะแคงให้งาพลิกแบบนี้ครับแล้วก็สวมเข้าไปเลยครับ เชือกถุงใส่ปลามันจะเล็กนิดหนึ่งครับ ไปคุณกบ วบ ลงไปแล้วครับนี่ เหยื่อก็ไม่ต้องเอากลับแล้วมั้ง เหยื่อก็เททิ้งครับ ลงน้ำไปเลย เดี๋ยวค่อยหาเหยื่อใหม่ครับผม นี่ก็ แสนรุ่น หนึ่งตัว ไป
No, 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 no.
ตัวต่อมาครับปล่อยมัน ยังได้น้อยๆอยู่ เททั้งกบทั้งปลาแล้วนะ ปล่อยไปแล้วครับตัวนึง ใจบุญเหลือเกินนะ อันนี้กบน้อยครับนี่ ตัวนี้นะเนี่ย ปล่อยไปครับทั้งเหยื่อทั้งกบ ตัวยังเล็กอยู่ อันนี้2ตัวครับนี่ ที่ไม่ออกก็ไม่ที่ให้ออกก็ไม่ออกนะ จะออกแต่ที่เขาไม่ให้ออก โอเคครับ อุ้ย ไม่ค่อยมีตัวสวยๆเลยครับเช้านี้เพื่อนๆครับ มีแต่กบรุ่นๆครับ รุ่นก็ปล่อยไปแล้วครับเมื่อกี้ตัวหนึ่งครับรุ่นๆครับ กากแท้โอ้โหมันกินอะไรเข้าไปเนี่ย นี่ครับมีแต่รุ่นนี้ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับเนี่ย มีแต่รุ่นๆน้อยๆครับนี่ ขนาดไข่เป็ดไข่ไก่ขนาดไข่ไก่ได้ครับนี่ <laughs> ไม่โตครับวันนี้ <coughs> แต่ก็ได้หลายตัวอยู่ แต่ <coughs> คุณภาพไม่ค่อยคับแก้วสักเท่าไหร่ครับ2ปล่อยไป2อันนี้ก็4 6ตัวครับ แงบ รอบ11หลังครับ11หลังได้ปลา ไปได้กบ6ตัว ปล่อยไปแล้ว2ครับตั้งใจปล่อยแล้วก็ ไม่ตั้งใจตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรแล้วปล่อยเขาไปบ้าง เดี๋ยววันหลังเราจะได้มาหากินต่อได้เป็นหมายที่เราหากินประจำนะไม่เป็นไรหรอก เมื่อวานก็ดักแบบ ไม่มีความสุขเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับแดดร้อนมากเลย ขนาด5 โมงเย็นแล้วผมยังเดินดักไม่ได้เลยเมื่อวานครับต้องนั่งอยู่ในร่มเนี่ยเกือบมืดครับ ที่แรกว่าจะย้าย2หมายครับดักตรงนี้สัก5-6 อันแล้วก็ย้ายไปอีกหมายหนึ่งที่เล็งๆไว้ แต่ปรากฏว่าก็ ไม่สามารถจะย้ายหมายได้ครับร้อนทำไม่ไหวก็เลยดักเรียงไว้ตรงนี้เลย ประดานหน้าไว้ตรงหมายเก่าเลยนะหมายเก่านี่ผมก็ดักมา2 รอบแล้วครับตรงเนี้ยตรงนี้ผมนั่งนะ ก็เลยประดานหน้าไว้ตรงนี้เลย <laughs> ได้ไม่ได้ แต่มาได้ กบก็ไม่ได้แต่หมายเก่าเลยครับหมายใหม่ที่ไปเปิด5-6 หลังอันแรกไม่ติดกบเลยเลยตัว ไม่ได้เรื่องเลยแต่นี้น่าจะมีอีกหลายตัวครับเดี๋ยวรอน้ำแห้งๆน้ำลดๆน้ำรวมๆมุมนาสักหน่อยครับ ต้องเอาเหยื่อพวกไส้ปลาพวกอะไรก็ได้มาใส่ครับหน้านั้นนะ โอเคครับผม เช้านี้ก็ไม่มีความหมานเท่าไหร่ครับ6ตัวน้อยๆเท่าไข่ไก่ได้ <laughs> ได้ปนอยู่แล้วพอได้ปนอยู่พี่น้องครับ โอเคครับผมเช้านี้หนุ่มทุ่งกุลาก็ได้เวลากลับบ้านแล้วขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไป ต้องไปเตรียมเหยื่อต้องไปซื้อกับดักไปซื้ออะไรอีกครับ ไปเตรียมเหยื่อไปปักเบ็ดกันดีกว่าปักเบ็ดมั่งอะไรมั่งรู้สึกว่าจะอยากกินปลาไหลซะแล้วครับผมช่วงนี้ครับ พบกันวันหน้าครับผมเช้านี้สายๆวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ